นิยายเรื่อง ตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รัก เขียนโดยคามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงานสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ด้วยการกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ บทที่ ยี่สิบแปด ต่างคนก็ต่างมีความรู้สึก เขาไม่รู้ว่าตัวเองมาถึงที่โรงพยาบาลได้ยังไง หลังจากเซ็นสัญญาข้อตกลงกับกู้ห่าวอูเขาก็ทานอาหารรสอ่อนๆที่อีกฝ่ายเลือกสรรมาให้รสชาติอาหารไม่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก เขาไม่ได้ทานอะไรแบบนี้มานานแค่ไหน ราวกับคิดถึงรสชาติแสนอร่อยที่เคยกินช่วงยังรุ่งโรจน์ของชีวิตจนนึกอยากห่อกลับมาให้พ่อของเขาที่โรงพยาบาลทานด้วย แต่แล้วก็ต้องหยุดความคิดนั้นลงป่านนี้ไม่รู้ว่าพ่อของเขาอาการเป็นยังไงบ้างฟื้นแล้วหรือยัง โจวอวีจ้านหอบเอาร่างกายที่ปวดเมื่อยจากการถูกเคี่ยวกรำมาอย่างหนักมาทั้งคืนท่าทางอ่อนล้า แต่เมื่อได้รับประทานอาหารที่อร่อยจนพึงพอใจทำให้เขาอารมณ์ดีจนไม่รู้สึกว่าเจ็บและยังพอมีเรี่ยวแรงเดินมายังห้องพักผู้ป่วย เมื่อเข้ามาถึงเห็นอาสาวของเขานั่งรออยู่ก่อนแล้ว โจวอวีจ้านเข้าไปถามไถ่อาการของพ่อเขามองพ่อที่นอนรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยรวมซึ่งยังต้องรอให้คุณหมอดูอาการต่ออีก ใจของโจวอวีจ้านยามนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอกตนเองเขาโล่งมอกเขาสามารถหาเงินมาช่วยพ่อได้ แม้จะต้องเอาร่างกายตนเองเข้าแลก เขาจะไม่มีทางบอกพ่ออย่างเด็ดขาดว่าเขาทำอะไรลงไปสัญญานั้นเขาก็จะเก็บมันไว้ให้มิดไม่ให้มีใครรู้ หลังจากนั้นไม่นานโจกงจ้านก็ฟื้นขึ้นมาท่ามกลางความโล่งอกของโจวอวีจ้านและเว่ยหลินอิง คงเพราะอาการป่วยจึงทำให้โจกงจ้านต้องพักรักษาตัวนานๆต่อจากนี้จึงไม่สามารถทำงานแบบเดิมได้อีกหลังจากออกจากโรงพยาบาลโจกงจ้านทำได้เพียงช่วยเลี้ยงหลานชายแล้วทำงานฝีมืออย่างง่ายที่บ้านแทน เดิมก็กังวลเรื่องเงินและค่าใช้จ่ายแต่โจอวีจ้านบอกว่าไม่ต้องรีบหาตนจะเป็นฝ่ายหาเงินมาให้แทน ดังนั้นโจกงจ้านจึงต้องจำยอมเพราะเขาไม่อยากป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลอีก ส่วนโจอวีจ้านหลังจากทำสัญญากับกู้หาวอูไม่นานก็ได้รับเงินจำนวนหนึ่งซึ่งจะโอนเข้าบัญชีเขาทุกวันที่สิบห้าและสามสิบของเดือนเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับคนรักลับๆของกู้หาวอู แน่นอนว่าโจอวีจ้านรู้สึกแปลกๆเขาจำเป็นต้องลาออกจากงานที่ทำเพราะกู้หาวอูไม่ให้ทำงานกลางคืนแล้วให้เขาดูแลตัวเองให้กลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิม ตั้งแต่นั้นมาโจอวีจ้านจึงมีเวลาพักผ่อนและมีเวลาทบทวนเรื่องเรียนเขาได้เข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆของทางมหาวิทยาลัย แม้คนในคณะจะรู้ว่าฐานะของโจวอวี้จ้านไม่เหมือนเดิมแล้วแต่อีกฝ่ายก็ขยันแล้วมาเรียนทำคะแนนอยู่ในมาตรฐานทำให้ไม่มีใครกล้าเหยียดหยามเขาอีก ช่วงนี้กู้ห่าวอูยังคงติดต่อมาด้วยตนเองอยู่เขาบอกว่าหลังจบมหาวิทยาลัยเขาจะให้เลขาเป็นคนจัดการ วันไหนที่เขาจะมาหาเขาจะบอกให้โจวอวี้จ้านเตรียมพร้อมไว้รอที่หอพักไม่นานสักพักอีกฝ่ายมักจะเข้าไปหาตามที่บอกหลังจากนั้นพวกเขาจะทำกิจกรรมที่กู้ห่าวอูพอใจ เมื่อทำจนเสร็จทุกครั้งที่โจวอวี้จ้านตื่นขึ้นมาเขาก็จะไม่เจอกู้ห่าวอูนอนอยู่ข้างๆความสัมพันธ์ของเขากับอีกฝ่ายดำเนินไปอย่างนี้ส่วนกู้ห่าวอูจะมาหาอาทิตย์ละสองครั้ง ทุกครั้งที่พวกเขาทำกันจะมีการแจ้งการหักหนี้ในจำนวนตามความพึงพอใจของกู้ห่าวอูคืนไหนทำกันมากหน่อยก็จะหักหนี้ในจำนวนถึงหลักหมื่น แต่ทว่าในใจของโจวอวี้จ้านรู้สึกเศร้าหมองเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ของเขากับกู้ห่าวอูคือลูกหนี้และเจ้าหนี้ เขาขายตัวเองเพื่อแลกความสะดวกสบายและเพื่อรักษาพ่อตัวเอง ไม่มีเรื่องความรักใดๆมีเพียงธุรกิจทั้งนั้น โจวอวี้จ้านแอบกลุ้มใจไม่น้อยเมื่อคิดว่าตัวของเขากับกู้ห่าวอูคงไม่มีวันได้บรรจบกันด้วยความรักอย่างแน่นอน อีกฝ่ายบอกเขาเองว่ามีตัวจริงอยู่ก่อนแล้ว แต่เขาไม่รู้เลยว่าตัวจริงคือใครแล้วให้เขามาเป็นคนรักลับๆเพื่อมารับบทตัวล่อหรือเปล่า พอคิดมาถึงตรงนี้หัวใจของเขาแปลบยอกดวงตาฉ่ำชื้นปริ่มปรือรู้สึกแน่นหน้าอกอึดอัดเหลือทน เมื่อคิดว่าตัวเขากลายมาเป็นตัวกันชนให้กับคนรักของกู้ห่าวอูตัวจริง ภายในใจอยากรู้นักว่ากู้ห่าวอูไปมีคนรักตัวจริงตอนไหน แต่จะว่าไปช่วงที่ชายหนุ่มหายตัวไปตั้งแต่ปิดเทอมก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ช่วงนั้นเขาแทบรู้สึกดีใจที่ไม่ถูกอีกฝ่ายใช้เรื่องภาพถ่ายแสนน่าอายมาข่มขู่ให้เขาไปนอนด้วยอีก จึงใช้เวลากับเรื่องของตัวเองไม่แม้จะติดต่อหาอีกฝ่ายเพราะใจของเขานั้นไม่เคยคิดถึง แต่เมื่อสูญเสียไปแล้วเขาเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเขาเองคิดน้อยกับความสัมพันธ์ที่ผิดปกติเหล่านั้นของตนเองกับกู้ห่าวอู เขาคิดถึงอีกฝ่าย ยิ่งเมื่อถูกความห่างเหินเย็นชาจากร่างสูงกำยำทำให้ตกตะลึงงันราวกับถูกสาดน้ำเย็นตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาถึงได้รู้ว่าเขาถวิลหาอ้อมกอดของกู้ห่าวอูคิดถึงช่วงเวลาที่มีร่วมกันถึงแม้เขาจะถูกทำไม่ดี โจวอวี้จ้านนายมันบ้าไปแล้ว มีความรู้สึกกับคนที่ทำร้ายตัวเอง ตอนนี้อยากจะกลับไปสานสัมพันธ์แบบนั้นอีก ทว่ามันไม่เหมือนในครั้งนั้นอีกแล้วตัวกู้ห่าวอูก็ไม่เหมือนคนก่อนหน้านั้น ครั้งนี้อีกฝ่ายทั้งดูหมิ่นเขาดูแคลนเหยียดหยามลบหลู่เขาอย่างไร้กาจ พอมาคิดถึงจุดนี้เขาอดเบปากหัวเราะเสียงขื่นไม่ได้เรื่องของความรักใครบ้างที่จะนิยามมันได้ชัดเจน ดูเขาเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นรักแรกหรือแม้รักที่เพิ่งรู้สึกตัวทุกคนต่างก็ทยอยกันหายไปเพราะตัวเขาทำลายมันลงด้วยตัวเอง โจวอวี้จ้านเริ่มคิดหรือว่าเขาควรที่จะถอยดีตัดความรู้สึกในครั้งนี้ไปเลยทำตัวเย็นชาตายด้านจะได้รู้สึกเจ็บปวดน้อยที่สุด แค่ห้าปีเขาจะต้องพยายามใช้หนี้ที่ติดค้างให้หมดพยายามหาเงินมาใช้หนี้ครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างโจวอวี้จ้านและกู้ห่าวอูตลอดระยะเวลาช่วงเทอมสุดท้ายของปีสามผ่านไปอย่างเรียบง่ายอีกฝ่ายยังคงแวะมาหาเขาสองครั้งต่ออาทิตย์เหมือนเดิม โจวอวี้จ้านพยายามทำใจให้ตัวเองตายด้านทำใจไม่รู้สึกรักกู้ห่าวอูไปมากกว่านี้ แต่ทว่ามันยากมากเมื่อกู้ห่าวอูมาหาจิตใจเบื้องลึกพลันตื่นเต้นดีใจเหมือนเจอเจ้าของ ช่วงเวลาที่มีร่วมกันในค่ำคืนเขาอยากจะบอกอีกฝ่ายเหลือเกินว่าค้างที่นี่จะได้ไหมอยู่เป็นเพื่อนกันสักค่ำคืนได้หรือเปล่า แต่ปากของเขาหนักอึ้งไม่กล้าแม้จะเอ่ยความปรารถนาที่ตนเองต้องการ ได้แต่ตักตวงกลิ่นอายและความอบอุ่นจากอีกฝ่ายให้มากที่สุด ช่วงหลังๆมีแต่ตัวของโจวอวี้จ้านปรนนิบัติให้กู้ห่าวอูอันไหนไม่เคยทำเขาก็ได้ลองทำจนหมด เพราะกู้ห่าวอูชอบที่จะเห็นเขาอับอายชอบที่จะเห็นเขาร้องไห้ชอบที่จะเห็นเขาพ่ายแพ้และอ้อนวอน คงเพราะแบบนี้เขาจะไม่เคยทำได้สักทีไม่เคยห้ามความรู้สึกของตัวเองได้ ปิดเทอมนี้นายย้ายกลับไปอยู่กับพ่อนายสักพักเดียวฉันจะให้เลขาติดต่อไป กู้ห่าวอูเอ่ยขึ้นในขณะที่โจวอวี้จ้านใช้ริมฝีปากของตนเองเติมเต็มเขาชะงักก่อนถอนริมฝีปาก ได้ เด็กดี มือเรียวหนาแข็งแรงลูบไล้เรียวแก้มขาวเบาๆมุมปากกระตุกยิ้มท่าทางพอใจกับการที่โจวอวี้จ้านเชื่อฟังไม่ถามอะไรมากให้วุ่นวาย อาจจะไม่เจอกันสักพักเดี๋ยวจะให้เลขาติดต่อไปหา กู้ห่าวอูดึงร่างของโจวอวี้จ้านให้ขึ้นมานั่งบนตักเสียดสีคนบนตักใบหน้าแดงจากการถูกเย้าหยอก อืมเข้าใจแล้วนายสวมถุงอา ยังไม่ทันพูดอีกฝ่ายเสือกใส่ความร้อนระอุเข้ามา ทำเอาโจวอวี้จ้านขนลุกไปทั่วร่างกายกับสัมผัสร้อนจนตัวสั่นระริก คืนนี้ฉันอยากทำแบบไม่ใส่นายคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมเสียงทุ้มกล่าวเนิบช้ากระแสเสียงแฝงเร้นความเย็นชาและเปลวไฟความปรารถนา ถ้าฉันห้ามนายก็ไม่ฟังอยู่แล้วยังจะถาม โจวอวี้จ้านทำสีหน้าขุ่นเคืองแต่ไม่สามารถพูดขัดอะไรได้ได้แต่พยายามฝืนกลั้นเสียงจากจังหวะหอบกระเส่าอย่างหมดปัญญาควบคุม ถูกจับพลิกไปมาเพื่อเติมเต็ม จนกระทั่งสัมผัสได้ถึงสายธารที่ปลดปล่อยเข้ามาจนใบหน้าคมคายหล่อเหลาย่นยู่โจวอวี้จ้านหอบหนักจนหน้าอกสั่นไหว ท่าทางเขาคงต้องตื่นมาล้างภายหลังบางครั้งหัวใจมันก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเขาขี้ขลาดเกินกว่าจะจัดการความรู้สึกยุ่งเหยิงนี้ได้ เหนื่อยจนเผลอหลับไป ชายหนุ่มผิวสีแทนมองคนที่นอนหลับไปแล้วมือเรียวหนาค่อยๆลูบแก้มขาวที่ดูท่าทางเหน็ดเหนื่อยนอนหลับไปพร้อมกับหว่างคิ้วที่ขมวดมุ้ยเขาเอานิ้วแตะตรงระหว่างคิ้วนั้นให้คลายพร้อมจูบลงไปเบาๆด้วยความรู้สึกขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน จนตอนนี้โจวอวี้จ้านก็คงมองจุดประสงค์ของการแก้แค้นของเขาไม่ออก แม้จะเห็นความลังเลในแววตาของอีกฝ่ายที่มองมายังเขาเพียงเล็กน้อยอ่านไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไร กู้ห่าวอูลุกขึ้นจากที่นอนเดินไปยังห้องอาบน้ำก่อนจะนำผ้าสะอาดชุบน้ำมาเช็ดคราบสกปรกที่เขาทำเอาไว้อย่างเบามือ ดูตรงส่วนลับว่ามีแผลหรือบวมมากแค่ไหน ทำความสะอาดคว้านเอาของเหลวส่วนหนึ่งออกให้แม้จะทำขนาดนี้อีกฝ่ายก็ไม่รู้สึกตัวตื่นขึ้นคงหมดเรี่ยวแรงจริงๆเดิมเขาก็อยากจะนอนกอดอีกฝ่ายแต่ตัวของเขายังมีความรู้สึกว่านี้ยังไม่ถึงเวลาตลอดระยะเวลาที่เขาทำแบบนี้ทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าโจวอวี้จ้านก็ยังคงหัวแข็ง ไม่แม้แต่จะเอ่ยปากบอกเขาเลยสักคำว่าอยากให้เขาอยู่ด้วยหรือไม่อยากให้เขาไป หากโจวอวี้จ้านพูดใช่ว่าเขาจะไม่ทำ กู้ห่าวอูทดสอบด้วยการใจร้ายใส่อีกฝ่ายทำแบบนี้ทุกครั้งที่มานอนด้วย ทำเสร็จแล้วจากไปเงียบๆเห็นความนิ่งเฉยเหมือนยอมรับสภาพแบบนี้ทำเอาเขาแทบเดือดดาลในใจ ฉันเป็นอะไรสำหรับนายกันแน่โจวอวี้จ้าน กู้ห่าวอูเปรยเบาๆก่อนจะลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วจึงเดินออกจากห้องไปเพื่อขับรถกลับไปยังที่พักของตนเอง หากคนอื่นมารับรู้สิ่งที่เขาทำไปก็คงได้แต่คำถามว่าโจวอวี้จ้านมีดีอะไรทำไมนายถึงต้องทำขนาดนี้ โจวอวี้จ้านเลวร้ายยังไงทุกคนต่างรู้ดีตัวเขาก็รู้ดี เขาจึงเล่นบทร้ายกาจเพื่อใช้ปราบพยศอีกฝ่าย แต่โจวอวี้จ้านยังคงสนงนและหัวดื้อหัวรั้นแม้ตัวเองจะตกต่ำและยอมรับความพ่ายแพ้ของโชคชะตาแต่โจวอวี้จ้านคงไม่รู้ว่าตัวเองไม่เคยคิดพึ่งพาใครเลยสักครั้ง ตอนที่อีกฝ่ายโทรมาหาเขาเพราะคิดอยากพึ่งพาเขา กู้ห่าวอูรู้สึกดีใจอย่างมากจนเกือบเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่แต่ต้องฝืนทนเก็บความรู้สึกดีใจลงแสดงความชั่วร้ายออกมาตามที่เขาอยากทำในหัวของเขานั้นคิดเรื่องราวชั่วร้ายออกมามากมายเลยทีเดียวเพื่อที่จะใช้โอกาสนี้ดึงตัวโจวอวี้จ้านให้อยู่กับเขาไม่ไปไหนถึงแม้เขาจะกลายเป็นเพียงบ่อเงินบ่อทองให้อีกฝ่ายก็ตาม เขาไม่คิดให้ฟรีๆในเมื่อต้องการได้เงินจากเขาอีกฝ่ายก็ต้องเอาร่างกายมาแลกด้วย เขาจึงตั้งเงื่อนไขทำสัญญาไว้ตอนร่างเงื่อนไขเขาก็คิดเอาไว้แล้วว่าตัวเขาเองต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ แม้การพูดตามตรงว่าฉันต้องการนายออกไปมันจะง่ายกว่าแต่ท่าทางของโจวอวี้จ้านที่รักมั่นคงต่อเฮ่อป๋อเหวินคงไม่คิดกับเขาแบบนั้นแน่นอน สัญญาท่าฉบับนี้เขาเพียงอยากดึงรั้งโจวอวี้จ้านไม่ให้ไปไหนไม่ให้ตกไปเป็นของใครเขาจะลองทดสอบตัวของโจวอวี้จ้านว่ามีความรู้สึกแบบไหนกับเขา มีหลายครั้งที่รู้สึกหงุดหงิดกับท่าทางเฉยเมยของอีกฝ่ายเขาจะใจร้ายแค่ไหนอีกคนก็ยังคงอดทนรับฟังคำถากถางลบหลู่เหยียดหยามท่าทางดื้อรั้นนั้นแม้จะน่ารักในสายตาเขาแต่มันก็ทำให้กู้ห่าวอูร้อนรนไม่น้อย แมวตัวนี้เหมือนจะยอมแค่ร่างกายแต่จิตใจยังไม่ยินยอม แต่เขารอได้แม้โจวอวี้จ้านอาจจะต้องใช้เวลาในการลืมความรักที่มีต่อเฮ่อป๋อเหวินนานสักหน่อยแต่ระยะห้าปีเขาเชื่อว่าสักวันจะทำให้โจวอวี้จ้านผูกพันกับตัวเขาถ้ามันไม่ไหวจริงๆเขาก็คงจะปล่อยโจวอวี้จ้านไป แต่เขาทำขนาดนี้แล้วโจวอวี้จ้านยังมองไม่ออกอีกช่างไร้หัวใจจริงๆ จะมีเจ้าหนี้ที่ไหนยอมออกเงินค่าเลี้ยงดูค่ารักษาพ่อตาขนาดนี้เรื่องเอาร่างกายใช้หนี้เขาแค่หยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะได้รั้งอีกฝ่ายไว้ข้างกาย ตอนนี้ที่เขาทำงานอย่างหนักก็เพื่อที่จะช่วยโจวอวี้จ้านใช้หนี้ จนพ่อของเขาถึงกับเดือดดาลโมโหมรู้ว่าเขาเอาเงินไปทุ่มให้กับใครสักคน โชคยังดีที่เขายังมีเล่ห์เหลี่ยมไม่ทำให้โจวอวี้จ้านถูกพ่อเพ่งเล็ง ด้วยการลงทุนควงคนอื่นๆเหมือนเคยทำให้คนรอบกายรู้ว่าเขามีเด็กเลี้ยงทั้งผู้ชายผู้หญิงดารานายแบบที่ทะเยอทะยานอยากได้คนสนับสนุนในวงการและกู้ห่าวอูเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง เขาจึงใช้ประโยชน์จากฐานะบารมีตัวเองเอาไว้หลอกตาคนในครอบครัว ทำให้เกิดความสงสัยกระจายรายคนไป แม้เขาจะแสดงความใจร้ายออกมาเพียงเพื่อไม่ให้โจวอวี้จ้านได้ใจเท่านั้นว่าเขาชอบอีกฝ่ายมันจึงกลายเป็นจุดอ่อนเดียวของกู้ห่าวอูก็คือความรู้สึกที่มีให้กับโจวอวี้จ้านและมันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆต่อให้อีกฝ่ายจะทำเขาโกรธมากแค่ไหนเขาก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี เขาอยากให้โจวอวี้จ้านขาดเขาไปไม่ได้ไม่มีเขาก็อยู่ไม่ได้ ความปรารถนาอันชั่วร้ายภายในใจนี้มันวงเวียนอยู่ในอกและเป็นแรงผลักดัน ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไรก็ตามจะต้องให้นายบอกความรู้สึกที่มีต่อฉันให้ได้โจวอวี้จ้าน จบตอนที่ยี่สิบแปด คุณชายกู้ก็ร้ายเอาเรื่องนะคะดัดนิสัยแมวก็ต้องร้ายในแบบผู้ชายทองแดงบทนี้เราตัดคำไม่เหมาะสมบางคำไม่เยอะมากจึงไม่ได้แจ้งคัดเอ็นซี ขอบคุณทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการไม่ข้ามโฆษณากดไลค์หรือตามไปเก็บเป็นอีบุ๊กและรายตอนค่ะ และพบกันในตอนต่อไป